สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Take Photo อีกแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยมาแล้วครับ วันนี้เรามานำเสนอเกี่ยวกับอะไรกันดีครับ วันนี้ผมไปที่สถานีรถไฟมานะครับ พบรางรถไฟครับ รางรถไฟทั้งรถไฟธรรมดาที่เราเคยเห็นกันฮะ รถจักรดีเซลไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ตั้งแต่ปี 2500 ต้นๆนั่นแหละฮะตั้งแต่ยุคสมัยร.5 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มีรถไฟเก่า ตั้งแต่ที่ผมเห็นเก่าสุดนะฮะในสายตาที่เคยเห็นมาก็คือรถไฟฟ้ารถจักรดีเซลไฟฟ้า GEK นะครับ GEK นี่เป็นของ General Electric นำเข้ามาใช้ในประเทศไทยเมื่อปี 2507 จนถึง 2509 เลขตัวรถก็ตั้งแต่ 4001 จนถึงเลขอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ทีนี้ไอ้ตัวนี้57 ปี 56 55 ฮะไล่เรียงตามปีพศนะครับตั้งแต่ปี 2507 รางเดิมที่เคยใช้เนี่ยเป็นรางแบบ1 เมตรฮะวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องรางรถไฟ อันนี้คือเรื่องรถไฟเก่าที่เราพูดถึงกันคือรางรถไฟฟ้าแบบเดิมๆไม่ชึกชักชึกชักปูนปูนนะที่เรารู้จักกัน เดิมทีจะเป็นรางแบบ ความกว้าง1 เมตรนะครับความกว้าง1 เมตร เรามาพูดถึงอันนี้ทำไมเรามาพูดถึงเรื่องรางรถไฟวันนี้เราไปเจอ รางรถไฟมาผมก็ไปเจอมาก็อยากจะคุยเรื่องกับรถไฟฟ้าสายสีแดงว่า รถไฟฟ้าสายสีแดงใช้ รางประเภทใด กว้างขนาดใดนะครับ ทีนี้เรามาเกริ่นว่าโดยทั่วไปเนี่ยรถไฟฟ้าเขานิยมใช้รางกว้าง 1.435 เมตรนะฮะ1 เมตร 43 เซน ประมาณนี้ ก็คือรวมๆเขาบอกว่า 1.435 เมตรเป๊ะเลยนะฮะหรือที่เรียกว่ารางรถไฟมาตรฐานยุโรป European Standard Gauge ซึ่งเป็นขนาดรางที่ใช้ในกลุ่มประเทศยุโรปก็จะทำให้ประเทศเหล่านี้ สามารถให้บริการเดินรถไฟเชื่อมโยงระหว่างประเทศได้ โดยต่อมาก็มักจะเรียกรางประเภท 1.435 เมตรกันติดปากว่ารางรถไฟมาตรฐาน คือ Standard Gauge ไม่มีคำว่ายุโรปนะครับก็จะซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่ารางขนาด 1.435 เมตรเท่านั้นจึงจะเป็นรางมาตรฐานอันที่จริงเขาก็บอกว่าไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูรถไฟฟ้าในกรุงเทพในบ้านเรานะครับแต่ไปดูในกรุงเทพก่อน รถไฟฟ้าในกรุงเทพทุกสายเนี่ย จะยกเว้นนะฮะยกเว้นสายสีแดงสายสีทองสายสีชมพูแล้วก็สายสีเหลือง แดงทองชมพูเหลือง4สายนี้ยกเว้นนะครับ รถไฟฟ้าในกรุงเทพทุกสายที่เราเห็นกันอยู่นะยกเว้น4สายที่กล่าวมาเนี่ยจะใช้รางกว้าง 1.435 เมตร ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS ก็คือสายสีเขียวรถสายสีน้ำเงินรถไฟฟ้า MRT แล้วก็สายสีม่วงด้วยแล้วก็ Airport Link ด้วยนะครับรวมทั้งรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพนครราชสีมา และรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ส่วนรถไฟฟ้าสายสีทองสีชมพู และสีเหลืองนั้นก็เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้ระบบเดินรถต่างจากรถไฟฟ้าสายอื่นๆนะครับ แล้วมันเป็นยังไงเราฟังกันต่อครับว่า รถไฟฟ้าสายสีทอง ซึ่ง ได้เปิดบริการแล้วนะครับจากสถานีกรุงธนบุรี เชื่อมกับ BTS นะฮะวิ่งลอยฟ้าบนถนนกรุงธนบุรีถนนเจริญนครและก็ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินไปจนถึงสถานีคลองสานก็จะเป็นรถไฟฟ้าแบบ APM ก็ Automate People Mover ถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ภาษาอังกฤษ หรือว่า รถไฟฟ้าไร้คนขับนะครับเขาก็จะใช้ ล้อยางครับวิ่งบนพื้นคอนกรีต โดย มีรางเหล็กวางอยู่ตรงกลาง ระหว่างล้อซ้ายขวาเพื่อช่วยนำทางให้ เลี้ยว เกิดวงแคบขึ้นและก็ไต่ทางลาดชันได้ดี กินพื้นที่น้อยนะฮะเนื่องจากว่าใช้โครงสร้างขนาดเล็ก APM จึงเป็นที่นิยมใช้ในพื้นที่ที่มีผู้โดยสารไม่มากนะครับรถไฟฟ้าแบบ APM แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะสายที่วิ่งจากแครายมีนบุรีแครายมีนบุรีนะฮะและก็สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง ลาดพร้าวสำโรงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะฮะเป็นรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลนะครับหรือว่ารถไฟฟ้ารางเดี่ยว ไม่ใช้คนขับเช่นเดียวกันกับแบบรถไฟฟ้า APM นะครับจะใช้ล้อยางวิ่งบนรางคอนกรีตหรือรางเหล็กเพียงรางเดียว การเลี้ยวก็เลี้ยววงแคบแล้วก็ไต่ทางลาดชันได้ดีนะฮะกินพื้นที่น้อยเนื่องจากใช้โครงสร้างขนาดเล็กนะครับอันนี้เราพูดถึงเกริ่นถึงรถไฟฟ้า ประเภทต่างๆไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงว่าสายสีแดงเนี่ยทำไมถึงใช้ รางขนาด1เมตร เพราะว่าเดิมทีรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยดูแลโดย การรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ เขาก็เลยบอกว่ารางรถไฟขนาดความกว้าง 1 เมตรเนี่ยหรือที่เรียกกันว่า meter gauge ครับ <laughs> มีเสียงชุบๆด้วย สามารถรองรับรถไฟฟ้าที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ไม่เกินประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าความเร็วสูงกว่านี้จะต้องใช้รางกว้างขึ้นนะฮะเช่นขนาด 1.435 เมตรเป็นต้น แล้วก็เหตุที่รถไฟฟ้าสายสีแดงจะใช้ราง 1 เมตร ก็ทราบว่าการรถไฟต้องการให้รถไฟชานเมืองและก็รถไฟทางไกลนะครับซึ่งใช้ราง 1 เมตรเหมือนกันเนี่ยสามารถใช้รางร่วมกันได้เลย คือไม่ต้องมาสร้างอะไรที่มันแยกออกมา คือรางเดิมที่มีอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราเอารถสายสีแดงมาวิ่งได้เลยนะฮะถ้าเราเติมระบบไฟฟ้าลงไปให้สายสีแดงคือรถมันก็วิ่งใช้ได้เลยคือไม่ต้องมาทำอะไรเพราะว่าขนาดรางเท่ากัน อันนี้เขาคิดไว้แล้วนะว่าง่าย ซึ่งอนาคตก็จะมีขยายเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงออกไปชานเมืองให้ไกลขึ้นนะเช่น ทิศเหนือ ก็จะไปถึงบ้านภาชี ทิศตะวันออกก็จะไปถึง ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรา <laughs> เกือบติดนะ แล้วก็ สรุปมาก็คือการใช้ราง 1 เมตรนี่ก็จะทำให้รถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟชานเมืองแล้วก็รถไฟทางไกลเนี่ยสามารถใช้ทางร่วมกันได้นะครับใช้รางด้วยกันได้ด้วย เป็นการประหยัดเงินลงทุนของประเทศนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ย ข่าวจาก สำนักข่าวแห่งหนึ่งนะฮะ เขาเคยรายงานไว้เมื่อ13 พฤศจิกายน 2551 นั่นคือเมื่อ 13 ปีที่แล้วครับ 13 ปีที่แล้วก็จะมีนายสุรชัย ธารสิทธิพงศ์ ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นครับได้เคยกล่าวว่าหลังจากได้หารือกับผู้เกี่ยวข้องถึงการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงตลิ่งชันบางซื่อและก็รังสิต ก็ได้ข้อสรุปว่าจะใช้รางขนาด 1 เมตร ภาษาอังกฤษที่บอกว่า meter gauge มีเสียงชุบ ก็คือจะใช้รางขนาด 1 เมตรตามเดิมนะครับโดยไม่มีการปรับเปลี่ยนไปใช้รางขนาด 1.435 เมตรหรือว่า standard gauge นะครับ เนื่องจากต้องการให้ขบวนรถไฟชานเมืองและขบวนรถไฟขนส่งสินค้าที่ใช้รางขนาด 1 เมตรสามารถใช้รางร่วมกันต่อไปได้ และก็ยังจะเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางของประชาชนที่สามารถเดินทางมาถึงสถานีกลางบางซื่อได้เลย โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนขบวนรถไฟที่นอกเมืองนะ คิดดูนะครับถ้าเราใช้ราง2ประเภทนะสมมุติ เราต้องวิ่งมาจอดสมมติว่ามาจอดที่รังสิตแล้วก็ต้องลงต่อรถใหม่ เพื่อมาใช้รถขนาด ราง1เมตรหรือว่าอาจจะใช้ราง 1.435 เมตรซึ่งมันไม่บรรจบกันอาจจะต้องต่อรถขึ้นตรงนั้นตรงนี้รางไม่เท่ากันสิ้นสุด อันนี้เขาก็มองถือว่ามองการไกลนะครับ คือเขาก็กล่าวว่าอันนี้ถอดคำพูดเข้ามาเลยนะครับจากข่าวที่เขาให้มาคือ หากรถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นรางขนาด 1.435 เมตรจะเกิดปัญหาเพราะขบวนรถไฟขนคนและสินค้าที่ ใช้ในปัจจุบันจะไม่สามารถใช้รางขนาดดังกล่าวได้ต้องให้ผู้โดยสารและสินค้าจอดที่สถานีชานเมืองแทนการเข้ามาส่งคนและสินค้าที่สถานีกลางบางซื่อ ก็จะเกิดความไม่สะดวกหรือหากต้องการให้รถไฟชานเมืองเข้ามาส่งผู้โดยสารที่สถานีกลางบางซื่อก็ต้องเพิ่มรางจากเดิมที่จะใช้เพียง3รางเป็น5รางซึ่งก็จะทำให้มีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นอันนี้นายสุรชัยได้กล่าวไว้นะครับ และก็สาเหตุนะครับที่กระทรวงคมนาคมต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับขนาดราง ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงก็เนื่องจากสำนักงานคณะ กรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะหรือว่าสคร.คำย่อนะครับรวมทั้งฝ่ายนโยบายมีข้อสงสัยถึงรูปแบบการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงว่าทำไมไม่ก่อสร้างเป็นรางขนาด 1.435 เมตรซึ่งในอนาคตประเทศไทยก็มีแผนจะพัฒนาขนาดรางจากเดิม1เมตรเป็นขนาด 1.435 เมตรทั่วประเทศ แล้วก็เขาก็เอาไป สรุปประชุมกันนะฮะจนปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงขนาดราง1เมตร อันนั้นคือข่าวในอดีตเมื่อกี้ที่อ่านมานะครับ ซึ่งนายสุรชัยก็ยังกล่าวอีกว่าที่ผ่านมาการออกแบบขนาดรางโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงได้คำนึงถึงปัจจัยหลัก4ประการ คือแก้ไขปัญหาจุดตัดทางรถไฟกับถนน และก็ขนส่งคนจากชานเมืองเข้าสู่กลางเมือง ขนส่งสินค้าไปยังภาคตะวันออกเพื่อไปยังท่าเรือแหลมฉบังและก็ยกรางรถไฟชานเมืองจากระดับดินเป็นลอยฟ้านะครับอันนี้ข่าวเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะฮะ ท่อนสุดท้ายของนายสุรชัยธารสิทธิพงศ์ ปลัดกระทรวง คมนาคมในขณะนั้นครับ อันนี้เป็นการเล่าเรื่องก่อนที่จะมาสร้างเป็น รถไฟฟ้าสายสีแดงนั้น 13 ปีแล้ว ว้าว 13 ปีเราถึงได้ใช้รถไฟนะครับ กว่าจะอนุมัติกันศึกษา และก็วิจัยกันมาเนิ่นนาน มามีความรู้สุดท้ายนิดนึงครับ เกจแคบนะครับ เกจแคบ เรียกว่า narrow gauge นะเกจแคบก็คือเป็นรางรถไฟ อันนี้เป็นความรู้นะครับ ฟังเอาไว้ก่อนว่ามันจะมี รางหลายแบบนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่าเกจแคบ หรือว่า narrow gauge เป็นรางรถไฟที่มีความกว้างของรางน้อยกว่า 1.435 เมตร ได้แก่ เกจสกอตแลนด์ ก็คือมีขนาดความกว้างของราง 1.372 เมตร หรือ 4 ฟุต 6 นิ้ว เกจแหลม หรือว่า Cape Gauge นะฮะขนาดความกว้าง 1.067 เมตร หรือว่า 3 ฟุต 6 นิ้วนะครับ แล้วก็เกจ 1 เมตร หรือว่า meter gauge ขนาดความกว้าง 1 เมตรนะครับ 3 ฟุต กว่าๆ3 ฟุต 33 นิ้ว อันนี้เป็นความรู้นะที่รางที่เขาใช้กันอยู่มีเกจ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเรื่องของรางรถไฟนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่ แล้วทำไมเราต้องเลือกใช้ราง 1 เมตรทำไมรถไฟฟ้าสายสีแดงใช้ 1 เมตรนะครับ ก็พบเจอกันเพียงเท่านี้นำพาสาระมาให้ผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้ Take Photo ขอกราบลาคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับผู้ที่รู้ว่า ภายในระบบรถไฟเป็นยังไงฮะก็ขอบคุณเว็บไซต์ต่างๆนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องราง ก็ค้นหากันอยู่พอประมาณนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ